สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาดูกล้องวงจรปิดนะครับผม วันเวลาไม่ตรงนะครับผม แล้วก็ปีไม่ตรงนะครับ เราปรับเซตเนี่ยไปเท่าไหร่ก็กลับมาเป็นปี สองพันสี่ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมลองปรับเซตเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็เดือน ห้า วันที่ แปด นะครับผม แล้วก็ลองเซตเป็นตีห้าดูครับผม แล้วก็ประมาณ หก นาทีครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเซตไปก่อนนะครับ นี่ครับวันที่ แปด ศูนย์ ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พอผมกดปรับปรุงปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเราลองมาปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ครับ อ่า ผมปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็กลับมาปี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองพันสี่ เหมือนเดิมครับ เวลา ศูนย์ ศูนย์จุดสองแปด ครับ นี่ครับ มันไม่ยอมจำเวลานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูเป็นเพราะอะไรครับ อันนี้นะครับผม ถ่านเลี้ยง memory นะครับผม เพราะว่าถ่านตัวนี้จะเลี้ยง memory ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถึงไฟจะดับ หรือว่าไฟตกตัวนี้ก็ยังเลี้ยง memory ความจำที่เราเซตไว้นะครับ นี่ครับถ่านครับ แล้วเวลาดูผ่านแอปก็จะดูยากนะครับผม เพราะว่าเวลาไม่อัปเกรดนะครับ นี่ผมก็ใส่ถ่านอันใหม่เข้าไปนะครับ นี่ผมลองมาปรับเซตเหมือนเดิมครับผม ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็เดือนห้านะครับผม เดือนห้าวันที่แปดครับ แล้วก็ผมจะเซตเวลาจริงเลยครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับผม ก็จะปรับเซตเป็น สิบเจ็ด นะครับ อ่า สิบเจ็ด ครับผม เวลานี้ก็ประมาณ สามสิบหก สามสิบห้า ครับ นาทีนะครับผม อ่า ผมปรับไป สามสิบหก นะครับผม อ่า แล้วผมจะกดปรับปรุงครับ กดปุ๊บ เดี๋ยวผมลองจะลองถอดปลั๊กดูนะครับผม นี่ครับ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสี่ ครับ อันนี้ถอดปลั๊ก อันนี้ก็เสียบปลั๊กกลับมาใหม่ครับผม ศูนย์แปด สองห้า สองพันยี่สิบสี่ ครับ เวลา สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ครับ นี่ จำไว้นะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าจะดูผ่านแอปได้ตามปกติครับ แอปจะไม่ฟ้องว่ารายการไม่อัปเกรดนะครับผม ขอบคุณครับ